อันนี้อีกหอหนึ่งอยู่อีกประตูหนึ่งของมอ คือประตูสามของมอ เออ เดือนหนึ่งประมาณ สี่พันค่าน้ำค่าน้ำค่าไฟ น่าจะรวมอยู่ข้างในหมดแล้ว ประตูสามของมอนี่ออกมานี่ปุ๊บ เข้าไปที่มอเลย เข้าไปมูนทะลุไปตึกใหญ่ๆข้างหน้านู่นก็คือ ประตูเข้าประตูหน้าประตูหลักนี่คือประตูสามที่รถกำลังออกมาเนี่ย แต่ตอนนี้เข้าไปไม่ได้เพราะว่า เจ้าของไม่มีใครอยู่ ไม่มีคนดูแลอยู่วันนี้เขาไม่รู้ไปไหนกันวันหยุด เดี๋ยวค่อยมา สำรวจข้อมูลอีกทีนึงก็ได้เช็คข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูว่าหอพักสตรีสุนันทา มศวประตูสาม โอเค